โอเคท้องแฝดสามมันเหนื่อยอยู่แล้วแต่เริ่มแบบเหนื่อยแบบไม่มีแรงทำไมแรงขนาดนี้อะไรเงี้ย คุณหมอก็ถึงขนาดจอง ICU ให้เพราะว่ากลัวเราตกเลือด
อืม
ค่ะคือกลัวตัวเองตายมาก โอ้โหร้องไห้ตั้งแต่รู้ว่าท้องนอกมดลูกคือเราอยากมีมากเรารอมานานหมอตกใจหนักกว่าแม่อีกค่ะ
เพราะทำไม5 วีคไม่เห็นอ่ะ
พยาบาลอ่ะร้องไห้แบบ มันไม่มีเคสแบบนี้นานมากแล้ว
อย่า ท้อแค่อยากให้เธอเริ่มใหม่ เมื่อสุดท้ายผลลัพธ์นั้นฉันคุ้มค่า ได้เห็น อีกหนึ่งสายตา หนึ่งชีวิตเจ้ามาเป็นดังสายใย เข้ามาเติมเต็ม ในหัวใจ ฝันอันยิ่งใหญ่ คือความสวยงาม คือความรักแท้ สักวัน ฉัน จะเป็นแม่
สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะยินดีต้อนรับแม่ๆทุกท่านเข้าสู่รายการสักวันฉันจะเป็นแม่ค่ะ รายการที่แม่ๆทุกท่านนะคะ อยากจะมานั่งสัมภาษณ์มากที่สุดค่ะสำหรับเคสในวันนี้นะคะ เป็นเคสคุณแม่ลูก3นะคะ หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะลูก3นะคะใครๆก็อยากได้นะคะน่ารักการท้องแฝด3บางทีอาจจะไม่ได้สนุกอย่างที่คิดนะคะ คุณแม่แนนนะคะ มีภาวะแทรกซ้อนขณะที่ตั้งครรภ์ จนถึงขั้นต้องแอดมิด1เดือน วันนี้เราลองมาพูดคุยเกี่ยวข้องกับการมีลูกแฝด3ของแม่แนน เรามาพูดคุยกับแม่แนน สวัสดีค่ะแม่แนน
ค่ะชื่อแนนนะคะพิชยธิดาลิมพงษาอายุ34ปีค่ะเป็น คุณแม่น้องแฝดสามค่ะ
คุณแม่น้องแฝด 3เคสคุณแม่ก็ถือว่าเป็นเคสที่ค่อนข้างมีลูกยาก
จากการ
บอกว่า7ปี
คือตอนแรกอะหลังจากเราแต่งงานเราก็ไป ตรวจสุขภาพกันสองคนเตรียมการมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เจอปัญหาถุงน้ำรังไข่ตอนนั้นอายุยังน้อยอะค่ะก็เลยแบบยังไม่อะไรปล่อยปล่อยปล่อยไปธรรมชาติไปชิลๆปรากฏว่า หาคุณหมอได้สัก3 เดือน
ค่ะ
ท้องเองธรรมชาติ
มาแล้วมาคนแรก
ว่า ก็เป็นกลายเป็นท้องนอกมดลูก แล้วเรารู้ช้าเราก็เลยเหมือนทานยาขับเขาออกไม่ได้เราก็เลยต้องตัดท่อน้ำไข่ไปข้างหนึ่ง้
โอ นี่คือครั้งแรกตอนอายุประมาณ29ปี มีลูกเองกันเองตามธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าปัญหารู้แล้วแหละว่าเป็น PCOS ถุงน้ำรังไข่อาจจะไข่ตกไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ ปรากฏติดเองแต่พอติดเองรอบนี้น้องดันไปฝังตัว
ค่ะ
ผิดที่ไปฝังอยู่บริเวณปีกมดลูกหรือท่อนำไข่แทนที่จะฝังที่โพรงมดลูก
ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าเรารู้เร็วว่าเขาไปฝังอยู่บริเวณอื่นเช่นปีกมดลูกหรือท่อนำไข่เนี่ยขั้นแรกที่คุณหมอให้ก็คือการให้ยาสลายเป็นเคมีคือสลายให้ตัวอ่อนฝ่อเพราะว่าบริเวณท่อนำไข่เป็นบริเวณที่หลอดเล็กๆไม่สามารถที่จะขยายให้ตัวอ่อนเนี่ยฝังตัวได้เหมือนกับมดลูกมันสามารถขยายใหญ่ได้วันนั้นที่คุณหมอตัดท่อนำไข่ให้เราทิ้งอะไรเราคิดอะไรในสมองของเรา
ใช่ค่ะ โอ้โหร้องไห้ตั้งแต่รู้ว่าท้องนอกมดลูกคือเราอยากมีมากเรารอมานานเหมือนตอนนั้นปวดมากปวดมากๆก็ผ่าตัดโดยการส่องกล้องเข้าไป
ค่ะ ค่ะแต่ว่าตื่นมาพร้อมกับมีท่อนำไข่ข้างเดียว
แล้ว ใช่ใช่ค่ะ
ตอนนั้นเราคิดไหมคะว่าเอ้ยมันจะยิ่งยากไปอีกไหมจากมีสองข้างก็ว่ายากแล้ว
ตื่นมาพร้อมกับ ใช่ค่ะเพราะเปอร์เซ็นต์ไม่รู้ว่ารอบเดือนนี้ไข่จะตกฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ยคิดอยู่ตลอดเวลาว่ายากแล้วแหละยากแน่ๆอะไร
ก็แสดงว่ามันเหมือนยิ่งย้ำเราว่าเราต้องยิ่งยากเข้าไปใหญ่หลังจากที่เราถูกตัดท่อนำไข่ไปหนึ่งข้าง
ก็ เหมือนลองธรรมชาติไปก่อนเพราะว่าที่บ้านมีคนคุณพ่อค่ะไม่สบายแล้วถ้าเราท้องเราจะดูแลพ่อยังไงอะไรเงี้ยก็เลยปล่อยมาอีก5 ปี
โห
ก็ยังไม่
โห นานมาก
จนถอดใจแล้วว่าเออไม่มีก็ไม่เป็นไรเราจะเป็นแม่ไม่ได้เลยเหรออะไรเงี้ยค่ะ
ผ่านมา5ปีที่เราก็ทำกันเองตามธรรมชาติซึ่งก็ไม่ได้แปลกใจว่าทำไมไม่ท้องก็คือ1 PCOS ไข่มันก็ไม่ค่อยตกอยู่แล้ว
ใช่
2ท่อนำไข่มีข้างเดียวมันก็หลบกันไปหลบกันมาหลบกันไปหลบกันมาอย่างเงี้ย5ปีอะไรเป็นสิ่งให้เราตัดสินใจว่าไม่ได้แล้ว
ใช่ ค่ะ
ต้องทำอะไรบางอย่างไม่ใช่แบบใช้วิธีนี้
อายุด้วยค่ะก้อยอายุเริ่มเยอะกันแล้ว แล้วก็อยากลองว่า เราลองธรรมชาติมาไม่มีนะเราลองเข้ากระบวนการสิ มันจะมีได้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เริ่มบำรุง4-5 เดือนเริ่มแบบสั่งของครูก้อยมาเป็นลังๆเลย <laughs> เป็นจดเลยว่าเช้ากินอะไรบ่ายต้องกินอะไรก่อนหลังคือแบบเป็นแบบเคร่งกับตัวเองไปเลยแต่ก็ไม่ได้เครียดขนาดนั้นนะคะคือปกติเป็นคนดื่มน้ำน้อยด้วยแต่คราวนี้พอมาดื่มน้ำเยอะได้เนี่ยวันละ3-4 ลิตรเพราะผงเพอร์เลสเพอร์กรีนเลยอันนี้กล้าพูด
ผงผักเลย
ต้องกินให้หมดถ้ากินไม่หมดก็คือเสียประโยชน์
เปลืองตังเปล่า เพราะว่าเราใส่ไปแล้วมันไม่ได้มีสารกันบูดที่จะอยู่ได้ข้ามวันข้ามคืนเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนเป็นการบังคับเราที่กินทั้งน้ำกินทั้งผักให้หมดเพราะถ้าเธอกินไม่หมดนะเธอก็เปลืองตังค์นะ
ใช่ ต้อง เริ่มมีน้ำมะกรูดตอนแรกก็กินแบบผสมน้ำผึ้งใช่ไหมคะ
ใหม่ น้ำมะกรูดครูก้อย 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรง สัมผัสใหม่ของการบำรุงเพื่อเตรียมตั้งครรภ์
ครูก้อยเลือกให้แล้วน้ำมะกรูดครูก้อย 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงดื่มง่ายเข้มข้นเพื่อคนเตรียมตั้งครรภ์
แบบเดือนแรกก็แบบกว่าจะกระดกได้หลังๆมาแบบเพียวแบบช็อตแบบสบายมากนะคะ ก็กินตามคัมภีร์ครูก้อยเลยสั่งมาเป็นลังซื้อทุกอย่างน้ำขิงงาดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ น้ำมะกรูดวิตามินเวอร์ออ
โอวออลนวัตกรรมใหม่เพื่อแก้ปัญหาผู้มีบุตรยากโดยเฉพาะ
ไม่ต้องเสี่ยงทานวิตามินไม่ตรงจุดบำรุงแบบเสียเปล่า ครูก้อยเลือกให้แล้ว OVR ครบจบนะคะ
วันไหนออกไปข้างนอกอ่ะจะพกโปรตีนไป
แต่ถ้าเคส PCOS ถ้าเราบำรุงถึงนะอัดโปรตีนถึงวิตามินถึงนะ จากที่คนแบบบางเคสเนี่ยเก็บไข่ได้ถึง50ฟอง รวมถึงมี blastocyst 30กว่าตัวมีเคสแม่ยุ้ยเนี่ยโอ้โหแบบนี่คือเคส
อืม
PCOS แต่ถ้า PCOS แบบไม่บำรุงแม่ก็มีสิทธิ์ได้ตัวอ่อนตัวเดียวเหมือนกัน มันเหมือนกับว่ามันจะเป็นน้ำหมดเลยอะ มันไม่มีเนื้อไข่แต่ของคุณแม่โอเครอบนั้นเราเก็บไข่ได้ตั้ง18ฟอง
ค่ะใช่18ฟอง
เยอะอยู่นะในผู้หญิง34
ก็ เขาบอกว่าเยอะอยู่
ถึง blast เท่าไหร่คะ
แล้วก็เลี้ยงมา สี่ตัวค่ะ
โอเคถึง blast 4แล้วแต่มันไม่ได้แค่ถึง
ใช่
blast 4มันคัดผ่านทั้ง4ด้วย
ใช่ค่ะ
โหอันเนี้ยแม่ <laughs> อันเนี้ยคือสุดท้ายอะ
ถูก
final อะมันวัดกันที่ว่าคุณคัดโครโมโซมผ่านกี่ตัว บางคนบางทีอุ้ย 10ไข่18ฟองทำไมเหลือ
ค่ะใช่
blast นิดนึงจังเลยอะก็บางคนก็ใจเสียนะแล้วพอแม่ได้ 4ตัวนี่คือแบบแม่กระโดดเลยไหมปิด
ค่ะ
job เลยนะเนี่ย4ตัวเนี่ย
พอแล้วค่ะแล้วก็พักร่างกายพักจิตใจสักเดือนหนึ่งถึง2 เดือนนะคะถึงไปใส่ตัวอ่อน
ซึ่งตอนนั้นเราก็บำรุงผนังแล้วเราเป็นขั้นตอนการบำรุงผนังมดลูก
ใส่ไปสอง ค่ะก็บำรุงเหมือนเดิมก็ทานเรื่อยๆทาน แค่บางตัวก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ทานเหมือนเดิม
ผนังมดลูกของเราเป็นยังไงคะก่อนที่เราจะไปใส่ตัวอ่อน
สวยนะคะเรียง เลย18 9ประมาณนี้เลย ค่ะซึ่งตอนที่
แล้วก็ เรียง3ชั้นที่เห็นบอกว่าคุณหมอชมเลย
ใช่เรียงสามชั้นนี่สวยเลย แต่ก็ไม่ได้คาดหวัง เราจะติดก็เหมือนทำใจสบายอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตามครูก้อยเหมือนเดิมก็ใส่แล้วก็อยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหน สักอาทิตย์หนึ่งรอเจาะเลือดนะคะใช่คือปรึกษาคุณหมอหมดค่ะว่า สรีระเราน้ำหนักเราส่วนสูงเรามัน ใส่สองมันไหวไหมมันจะมีผลอะไรหรือเปล่าคุณหมอก็
ค่ะ
ว่าไหวโอเคใส่ใส่ นั่นแหละค่ะ
โอเคคัดโครโมโซมผ่านใส่2ตัวนะคะซึ่งถ้าสถิติของคนที่คัดโครโมโซมผ่านใส่2เนี่ยนะคะก็มักจะติด
ปรากฏว่า
ถ้าตามสถิติที่ครูก้อยดูแม่ๆมา7ปีนะ ถ้าคัดโครโมโซมนะ ถ้าไม่คัดโครโมโซมเราไม่พูดเลย แต่ของคุณแม่มา3อันนี้คืออะไรใส่2แล้วอยู่ๆวันที่เรารู้ว่า3คือวันเจาะเลือดหรือว่าวันที่สาว
ถ้าวันที่เจาะเลือดเขาจะนับเป็น4 วีคพอดีใช่ไหมคะ 1 เดือนวันนั้นก็จะเห็นแค่ถุง
ค่ะ อืม
พอ5ก็จะเห็นหัวใจ วีคที่6เนี่ยค่ะ
อืม
ที่เห็นหัวใจเพิ่มมาอีกดวงนึง
เหรอ เดี๋ยวนะคือแสดงว่าตอนแรกอะเห็นแค่2เหรอ
ใช่ตอนแรกเห็นแค่2ค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
ก็แบบโอเคติดแฝดนะคุณแม่ดีใจ เสร็จปุ๊บพอวีคที่6หัวใจเต้นละค่ะ
อืมแล้วอยู่ๆก็มาปิ๊บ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 3ดวง
หัวใจ 3เลยค่ะ
ตอนนั้นที่เราหมอซาวแล้วเห็น3ดวงหมอก็ต้องแบบหมอก็ตกใจเหมือนกัน
คือ หมอตกใจหนักกว่าแม่อีกค่ะ
เพราะทำไม5วีคไม่เห็นอ่ะ
พยาบาลอ่ะร้องไห้แบบ มันไม่มีเคสแบบนี้นานมากแล้วส่วนแม่นี่แบบ ไม่ถูกอึ้งฉันจะดีใจฉันจะเสียใจจะต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะลูกของแม่แนนอ่ะคือเป็นแฝดแท้1คู่ แล้วก็เป็นแฝดเทียมอ่ะ
ใช่
อีก1
หนึ่ง
ตอนที่เราใส่ ชายหญิงหรือว่ายังไงคะ
ชายหญิงค่ะ
ใส่ชายหญิงแล้วคนที่แตกอ่ะคือคนไหนคะ
ผู้ชายค่ะ
ผู้ชายเหมือนน้องเจมเลยคนที่
ใช่ใช่เหมือน
เหมือนเป๊ะเลยใช่ไหมมันมี3ถุงหรือว่ามันเป็น2ถุงของแม่
เป็น3ถุง
อ๋อแยกต่างหากซึ่งแบบนี้ปลอดภัย ใส่2ได้มา3 ตอนแรกคิดแค่ว่าถ้าแฝดฉันก็เอานะกลายไปเป็นแฝด3คราวนี้คุยกับคุณพ่อยังไงคะ
เริ่มเลยนะคะแรกๆเราจะเปลี่ยนรถเป็นรถยี่ห้อ
<laughs>
เรื่องเลี้ยงเราต้องเลี้ยงเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้โฟกัสเรื่องเลี้ยงยังไงดีแบบไหนแบบไหนยังไงดีแต่สิ่งที่แบบกังวลก็คือหมอหนูจะอุ้มท้องไหวเหรอหนูจะอยู่
อืม อืม
ไง
เพราะว่าแม่ตัวเล็กนะ
อะไรอย่างเงี้ย
แล้วตกลงมันอุ้มไหวไหมแม่หรือว่าคลานเอาจริงๆเพราะน้องเจมส์เนี่ยตอนหลังคือเขาคลาน
ก็ซึ่งขึ้นนะ เหมือนกันเป๊ะค่ะคือแรกคือแพ้หนักมากมีเดือนที่5ค่ะที่พอแบบ นั่งรถไปกินข้าวได้เดือนที่6คือนั่งรถเข็นแล้ว
ได้ข่าวว่าภาวะแทรกซ้อนนะคะขณะที่ตั้งท้องน้องแฝดเนี่ยไทรอยด์ค่าตับผิดปกติ
ค่ะ
เกล็ดเลือดต่ำ เบาหวานขณะตั้งครรภ์4อย่างเลยเหรอแม่
อ่ะมาของขวัญ4อย่างคุณหมอมาแจ้ง โอ้4โรคเลย
หมายถึงมันมาพร้อมกันเลยไหมหรือว่ามันค่อยๆทยอยมา
ภายในเดือนหนึ่งค่อยๆทยอยมาค่ะ
ตอนแรกๆก็ยังปกติแค่แพ้ท้องอ่ะ
ใช่ ใช่เป็นการท้องแฝดสามที่แบบไม่มีอะไรเลยไม่มีเลือดซึมไม่มีคือเด็กๆให้ความร่วมมือดีมาก
อืม
คือประคองได้มาจนเกือบ7อะค่ะถึงเริ่มเหนื่อยโอเคท้องแฝดสามมันเหนื่อยอยู่แล้วแต่เริ่มแบบเหนื่อยแบบไม่มีแรงทำไมแรงขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยแบบไปโรงพยาบาล ไปเจาะเลือดดูโอเคเกล็ดต่ำเม็ดเลือดแดงแตกจับแอดมิดตั้งแต่เลย
เม็ดเลือดแดงแตกด้วยเหรอ
แล้วก็ ใช่เป็นเลือดแดงแตกค่ะ
แสดงว่าความดันของเราตอนนั้นมันก็เริ่มผิดปกติแล้ว
ใช่ใช่เป็นเรื่องแดนแตกแต่ว่าปากมดลูกไม่เปิดครรภ์คือทุกอย่างปกติมีแค่ตัวแม่ที่แบบเป็นนู่นเป็นนี่อะไรเงี้ยวันที่ไปผ่าคลอดข้างหนึ่งเป็นเลือดข้างหนึ่งเป็นน้ำเกลือ อย่างนั้นแล้วก็ไทรอยด์มีเบาหวานด้วยแต่ว่าเบาหวานไม่ได้สูงเบาหวานต่ำ
คือผู้หญิงพอจะ35ค่ะการตั้งครรภ์ของผู้หญิงเนี่ยจะมีภาวะแทรกซ้อนได้มากหนึ่งในโรคฮิตของผู้หญิงตั้งครรภ์ก็คือเบาหวานขณะตั้งครรภ์หลายคนบอกว่าเอ้ยตอนแรกหนูก็ไม่ได้เป็นเบาหวานครอบครัวหนูก็ไม่ได้เป็นเบาหวานไม่เกี่ยวนะคะเบาหวานขณะตั้งครรภ์กับเบาหวานไม่เหมือนกันเราไม่จำเป็นต้องเป็นเบาหวานมาก่อนแต่เรามาเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์แต่พอเราคลอดเราก็ไม่เป็น เราก็จะหายได้ข่าวว่าพอแม่คลอดเสร็จหายหมดเลยนะโรคตับโรคเลือดเบาหวานอะไรหายหมดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะเดือนหนึ่งที่ผ่านมาก็ follow up ให้หมดเลยก็เลยงงแบบอ้าวสรุปว่าโอเคเป็นเพราะว่าภาวะแทรกซ้อนไม่ได้เป็นเพราะว่าเป็นจะเป็นโรคประจำตัวของเรา
ถูก ใช่ แล้วแพ้ท้องขนาดไหนแม่
เดิน แพ้แบบอาเจียนตั้งแต่5 โมง11 โมงเช้าจน4 ทุ่มทุกชั่วโมง
ขนลุกขนพอง
ทุกชั่วโมง ไม่ไหวแล้ว admit ไป4 คืนค่ะ คือสรุปก็คือต้องทำใจในการแพ้ท้องเงี้ยค่ะ
โอ้ใช่แน่นอนค่ะการแพ้ท้องไม่มีการรักษา
พยายาม
<laughs> ปรากฏว่า
แพ้หนักมาก
พยุงได้เต็มที่นอนโรงพยาบาลนะ bed rest เขา bed rest อยู่กี่เดือนแม่
เดือนหนึ่งพอดีค่ะจะคลอดตอน34 วีคตอนนั้นคลอดตอน31บวก5
อ๋อ โอเคหมอเอาแค่34ของแม่แนนเนี่ยหมอบอกว่า34เนี่ยคือหรูและไม่ต้อง37
ใช่
38
แล้วก็น้ำหนักเด็กๆก็ค่อนข้างแบบโอเคแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือหมอโอเค 34ให้แม่พยุงให้ได้มากที่สุดแล้วกัน
ก็เลยจะให้คลอด
ปรากฏว่าเฮ้ยไม่ได้34น้องออกก่อนออกก่อนในที่นี้คือออกเองหรือผ่าหรือมีสัญญาณอะไร
ใช่ค่ะ รู้สึกจะเลือดออกค่ะเลือดออกแล้วก็น้ำคร่ำ
น้ำคร่ำออกมาแล้วด้วยเหรอแต่ว่าน้ำคร่ำมันออกแล้วเราก็เลยต้องผ่า
น้ำคร่ำแตก ก็เลยผ่าฉุกเฉินเลยคืนนั้นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
แม่ลองเล่าเรื่องน้ำคร่ำแตกให้ฟังสิไม่มีประสบการณ์เลยน้ำคร่ำแตกอะไรเนี่ยมันเป็นยังไง
ตอนแรกคือเหมือนเรามาฉี่บนเตียงเลยค่ะอยู่คราวเนี้ย ก็เหมือนทับตรงช่องคลอดใช่ไหมก็แบบเอ้ยทำไมคราวนี้เราก็ลงไปนอนเฮ้ยทำไมเลือดออกอีก เลือดออกแล้วคราวเนี้ยก็เลยเรียกพยาบาลมาดูปรากฏว่าน้ำเหมือนฉี่แล้วเฮ้ยหรือฉี่ไม่ อย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่ฉี่ค่ะคุณแม่คือน้ำคร่ำแล้วอะไรเงี้ย
แล้วมันมีลักษณะต่างกันยังไงอะแม่กับฉี่อะ
แต่ว่าไม่ได้ปวด มันไหลแบบไม่หยุดหยุดหะหยุดไม่ได้อั้นไม่อยู่อะค่ะ
ก็คือจังหวะนั้นเอาจริงๆถ้าภาวะรุมเร้าของแม่เนี่ยประมาณ7เดือนนะคะก็คือมีเกล็ดเลือดต่ำเม็ดเลือดแตก
ประมาณนี้ ค่ะ
ค่าตับผิดปกติ
ใช่ค่ะ
ไทรอยด์ เบาหวาน
ไทรอยด์เบาหวาน
เบาหวานมาคู่ความดันแน่นอนแล้วก็ ปวดอุ้งเชิงกรานน้ำคร่ำแตกให้เลือด
ใช่ ให้เลือดสองข้างข้างหนึ่งเลือดข้างหนึ่งน้ำเกลืออย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห
ใส่ไอ้เนี่ยด้วย
ออกซิเจน
ออกซิเจน ใช
เอาครู่ก็ถามเลยนะโมเมนต์นั้นคิดอะไร ที่มันประดังประดาอย่างเงี้ย
กลัว ไลน์หาที่บ้าน ต้องถ้าฉันเป็นอะไรไปมีอันนี้นะนี่นะเอามาเลี้ยงลูกคุณหมอก็ถึงขนาดจอง ICU ให้เพราะว่ากลัวเราตกเลือด ค่ะคือกลัวตัวเองตายมากคือรู้อยู่แล้วว่าลูกรอดกับคุณหมอแล้วเราซาว follow up ทุก3วันเด็กๆคือแข็ง อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบไลน์คืนนั้นอะระหว่างที่รอไปเข้าห้องผ่าตัดอะค่ะ ไลน์บอกพี่ชาย มีเลยว่ามีอันนี้อยู่ตรงนี้นะอันนี้อันนี้นะอะไรเงี้ยคือ
ชี้แจงสมบัติเลยฉันมีประกันอะไรอยู่เท่าไหร่ เธอต้องเอามาเลี้ยงลูกเอามาเลี้ยงลูกฉันนะเพราะว่าแฝดเขาจะดูอยู่แล้วค่ะว่าน้ำหนักเนี่ยถึงเท่าไหร่ถึง
ใช่
1,500 กรัมนี่ก็ถือว่าหรูมากแล้วสำหรับเด็กแฝดนะคะ
ค่ะ
1,500 กรัมก็คือคลอดได้ของคุณแม่ตอนนั้นน่ะตอนที่โมเมนต์นั้นน่ะน้องน้ำหนักเท่าไหร่คะต่อคน
คู่แฝดอะค่ะ1,450 1,500ประมาณ
นั่นแหละก็เป็นถึง
คน คนละ ใช่ ส่วนคนที่คันเดี่ยว1,300 1,270กว่าๆอันนี้จะตัวเล็ก
ตอนนี้น้องแฝดชื่อน้องพร้อมรักเพชรเกล้าพลอยดาวโอเคฟังเรื่องราวของคุณแม่แนนจะสังเกตได้ว่าคุณแม่จะเป็นคนที่มีการจัดการกับความคิดอารมณ์ค่อนข้างดีนะคะดูแม่ไม่ได้แบบเครียดกังวลวิตกกังวลจนเกินไป
ใช่ใช่ค่ะ ก็ปรึกษาคุณหมอ
อันนี้คือ การเตรียมตัวก่อนเป็นสิ่งที่สำคัญถ้าคุณแม่เตรียมตัวมาดีเราจะลดความวิตกกังวลแต่โอเคหน้างานมันจะเกิดอะไรขึ้นเราพร้อมรับเราพร้อมสู้ก็เหมือนที่แม่บอก7 เดือนเนี่ยโอ้โหมากี่โรคปึ้ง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 ข้อเสร็จไม่เป็นไรหายแค่สติเราให้พอโอเคแล้วกันอย่าแบบว่ามาม่าบูแล้วกันนะคะวางแผนนิดนึงลูก3คนไหนวางแผนยังไงขอเรียนรู้นิดนึงค่ะ
คือตอนนี้จ้างบริบาล
รถอะไรแม่คะลำดับแรกเปลี่ยนรถก่อนเป็นอะไร
รถนี่คงจะเป็นพวกแบบ H1 เอาผาดประมาณนี้
มีพี่เลี้ยงมาเสริมไหมที่เราวางแผน
มีค่ะแนนจ้างพี่เลี้ยงที่เป็นแบบเหมือนพี่เลี้ยงเด็กโดยเฉพาะค่ะคนหนึ่ง
นี่ขอบคุณแม่แนนพิชยธิดามากๆค่ะที่มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์เพราะเดี๋ยวคุณแม่ก็ต้องไปหาคุณหมอตามนัดนะคะฝากอะไรเป็นกำลังใจให้กับแม่ๆที่มีลูกยากหน่อยค่ะ
ก็แบบไม่อยากให้แม่แม่แบบท้อ คืออย่างแนนก็เคยท้อมาแล้วค่ะว่าเออไม่มีก็ไม่เป็นไรช่างมันเถอะดูเพจครูก้อยเรื่อยๆแล้วคือไม่ต้องแบบเคร่งตักไปเป็นแบบเป็นปี2ปีบำรุงตัวเองดีๆหน่อยคือไม่อยากให้ท้อแท้
เหมือนที่ครูก้อยบอกแม่อดทนแม่ขั้นต่ำครูก้อยขอ3 เดือนแบบเนี้ย3 เดือนปุ๊บเดี๋ยวต่อไปแม่ก็แอบไปดูดชาไข่มุกได้บ้างแต่ให้ท้องก่อน
ใช่
นะบำรุงก่อนสุดท้ายมันคุ้มอ่ะ
ใช่นะ
โอเควันนี้ขอบคุณแม่แนนมากๆค่ะรบกวนเวลาแค่นี้นะคะเดี๋ยวครูก้อยขออนุญาตส่งเป็นของบำรุงน้ำนมไปให้นะคะเป็นการแสดงความยินดีคุณแม่คลอดเป็นน้ำหัวปลี1ลังเดี๋ยวส่งไปให้ที่บ้านโปรตีนเฟอร์ตี้ไป4 กล่อง โอเคค่ะขอบคุณค่ะแม่แนนสวัสดีค่ะ
ค่ะครูก้อย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ วันนี้แม่ๆได้ฟังครูก้อยสัมภาษณ์แม่แนนนะคะ คงจะรู้สึกเลยนะคะว่าคุณแม่แนนเนี่ยเป็นคนที่มีพลังบวกมากๆนะคะ แล้วก็มีรอยยิ้มตลอดเวลาในการสัมภาษณ์กันทั้งๆที่คุณแม่เนี่ยนะคะ รอน้องมาถึง 7 ปี แล้วต้องฝ่าฟันนะคะ ในเรื่องของภาวะแทรกซ้อนขณะที่ตั้งครรภ์น้องแฝดเนี่ยหลายโรคมากๆ แต่คุณแม่ก็ยังมีใจสู้แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นปัญหาสำหรับตัวเอง เพราะตัวเองเป็นคนที่บำรุงเตรียมตัวมาดีนะคะ สำหรับแม่ๆที่ยังมีปัญหามีบุตรยากนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะ รักษาด้วยวิธีไหน แก้ไขด้วยวิธีอย่างไรให้ตัวเองมีลูกได้นะคะครูก็แนะนำว่าให้ศึกษาความรู้ดูในเพจครูก้อยนี่แหละค่ะ BabyandMom.co.th นะคะ แล้วก็ปรึกษาแพทย์ให้รู้ว่าเรามีปัญหาในเรื่องอะไรใช้เทคโนโลยีนะคะ ให้ตรงกับปัญหาที่ตัวเองมี และอย่าลืมค่ะว่าโอกาสจะประสบความสำเร็จนั้น ยังขึ้นอยู่กับคุณภาพไข่ คุณภาพสเปิร์ม และก็ความพร้อมของเยื่อบุโพรงมดลูกของคุณแม่ด้วยบำรุงให้พร้อมก่อนปล่อยตั้งครรภ์บำรุงให้พร้อมก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ เป็นการเพิ่มโอกาสสำเร็จค่ะ แล้วอย่าลืมติดตามรายการสักวันฉันจะเป็นแม่ได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะมีเคสไหนมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ให้เราชุ่มชื่นหัวใจนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ